สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่าน ไปทำงานกันค่ะ ช่วงนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส ไปทำงานค่ะ ไปทำงาน วันนี้อากาศดีขึ้น <coughs> อุ่นขึ้นค่ะ แต่ก็ยังเย็นๆอยู่ มีลมนิดหน่อย รายงานดินฟ้าอากาศ ท้องฟ้าโปร่งใส แต่ที่ใส่หมวกเพราะสระผมค่ะ ที่คลุมหัวเพราะว่าสระผม ผมยังไม่แห้งค่ะ เดินออกมา เดี๋ยวจะไม่สบายกลับคืน เพราะฉะนั้นต้องปิดหัวไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่8 โมงกว่าๆแล้ว น่าจะ8 โมง 20แล้วมั้ง สายแล้วค่ะ ไปไปไปทำงานกันนะคะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงินค่ะ ทุกคนดิ้นรนเพื่อค้นหาเงิน สระเองออินอเงินสำคัญ ใครเนาะเป็นคนตั้งให้เงินสำคัญเนี่ยทำไมทุกคนต้องหาเงิน ถ้าไม่มีเงินไปแลกเปลี่ยนสิ่งอื่นๆของคนอื่น เขาก็ไม่ให้เรามา ซึ่งสิ่งที่เราต้องการ <sighs> เงินก็เลยสำคัญ ทุกคนก็พยายามดิ้นรนหาเงิน เงินไม่ใช่พระเจ้า แต่ว่าก็ทำให้เราต้องดิ้นรนขวนขวายหาเช่นกัน อู้ลม ลมเย็นค่ะ ลมเย็นมาก บ้านนี้แดดบ้านนี้อย่าไว้ใจนะคะ แดดบ้านนี้แดดหนาวค่ะ ก็อุ้ยเดินเร่งรีบนิดนึงลมแรงค่ะ ลมค่ะลม ลมเย็นๆหน้าหนาวมันทรมาน เดือนนี้เดือนยังมกราอยู่ ก็ยังไม่แน่ใจว่าหมดหิมะหรือยัง แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะดูพื้นที่สะอาดสะอาดพอฝนตกชะล้างลงมาก็ละลายหมด ฝุ่นอะไรที่นั่นก็หายหมด แต่ก็ชอบใจที่บ้านเขาอุ้ยค่อนข้างสะอาดอุ้ยลมลมลมปะทะตึก วนลงมา เซเลยค่ะ ก็เดินจาก แฟลตที่พักมาที่ทำงานก็ประมาณ5 ถึง 10 นาที แล้วแต่การเดินวันไหนเดินทอดน่องก็จะช้าหน่อย วันไหนเดิน เร่งรีบแบบวันนี้ก็จะไวหน่อย แต่ก็ อยู่ในเกณฑ์10กว่านาทีค่ะ ลม เย็น เห็นที่ทำงานอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ มาอัปเดตให้ดูค่ะดินฟ้าอากาศ ความเป็นอยู่ ของ คนใช้แรงงานที่ต่างประเทศ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย